สวัสดีครับกลับมาพบกับผมราชันบอลเต็งกันเหมือนเดิมนะครับและก่อนอื่นเลยนะครับเราไปดูผลงานใน ไลน์ แอดเมื่อคืนกันก่อนเลยครับบอลเต็ง วี พี สองตัวแล้วนะครับเข้าไปหนึ่งคู่แล้วก็ตายหนึ่งคู่ครับบอลเต็ง วี พี เมื่อคืนนะครับปอโต้เอาชนะปอติโมเนเช่ได้หนึ่งต่อศูนย์ครับคู่นี้ผมให้ต่ำไปในเลทสามลูกนะครับจบเกมคู่นี้ก็บวกกันไปเต็มข้อครับ ส่วนตัวเต็งอีกหนึ่งคู่นะครับนาโปลีแพ้กับเอซีมิลานไปสี่ต่อศูนย์ครับคู่นี้ก็น่าเสียดายไปครับสรุปผลของเมื่อวานนี้ก็ยังได้อยู่นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับสมาชิกทุกท่านในกลุ่มด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจจะรับทีเด็ดส่งตรงถึงมือถือทุกวันแบบนี้เนี่ยก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสมัครเข้ากลุ่ม วี ไอ พี เป็นครอบครัวเดียวกันแบบฟรีๆได้เลยนะครับโดยแอดไปที่ แอท อาร์ บี ที หนึ่งสี่แปดแปด จำง่ายๆครับเพียงพิมพ์แอดนำหน้าตามด้วย อาร์ บี ที หนึ่งสี่แปดแปด หรือถ้าไม่ถนัดก็คลิกที่ลิงก์ที่แนบอยู่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยครับ ในกลุ่มครับมีบอลเต็งบอลสเต็ปเล่นกันทุกวันนำบอลสดเล่นกันทุกคู่การันตีทุกท่านได้มากกว่าเสียแน่นอนครับและก่อนจะไปวิเคราะห์ฟุตบอลกันในวันนี้นะครับผมก็ฝากทุกท่านกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทางช่อง YouTube Channel ราชันบอลเต็งกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้วันอังคารที่ สี่ เมษายนครับเราก็มีคู่ที่น่าสนใจมาฝากทุกท่านถึงสามคู่ด้วยกันครับจะเป็นศึกโคปาอิตาลีหนึ่งคู่ครับและอีกสองคู่เราจะปิดท้ายกันด้วยศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ คู่แรกเราไปดูกันที่ยูเวนตุสพบกับอินเตอร์มิลานครับคู่นี้คิกออฟกันในเวลาตีสองตามเวลาบ้านเรานะครับคู่นี้เป็นการเตะในศึกโคปาอิตาเลียขับรอบรองชนะเลิศนัดที่หนึ่งครับ ปัจจุบันเจ้าบ้านยูเวนตุสอยู่อันดับที่เจ็ดในศึกกัลโช่เซเรียอาครับลงเล่นไปแล้วยี่สิบแปดนัดชนะไปสิบแปดเสมอไปห้าแพ้ไปอีกห้าเก็บได้ห้าสิบเก้าแต้มค่าเวทอยู่ที่ หกสิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนอินเตอร์มิลานอยู่อันดับที่สี่ของตารางครับเล่นไปแล้วยี่สิบแปดนัดชนะไปสิบหกเสมอไปสองแพ้ไปอีกสิบเก็บได้ห้าสิบแต้มค่าเวทอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เกมในบ้านยูเวนตุสเล่นไปแล้วสิบห้านัดครับชนะไปสิบเอ็ดเสมอไปสามแพ้ไปอีกหนึ่งค่าเวทอยู่ที่ เจ็ดสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้านอินเตอร์มิลานเล่นเกมเยือนไปแล้วสิบสามนัดครับชนะไปห้าเสมอไปสองแพ้ไปอีกหกค่าเวทอยู่ที่ สามสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ Head to Head ห้านัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับเป็นทางฝั่งยูเวนตุสที่เอาชนะไปได้สองครั้งเสมอกันสองครั้งอินเตอร์มิลานเอาชนะยูเวนตุสไปได้หนึ่งครั้ง เกมล่าสุดนะครับยูเวนตุสบุกไปเอาชนะอินเตอร์มิลานมาหนึ่งต่อศูนย์ และฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่าจะเป็นทางฝั่งยูเวนตุสนะครับห้านัดหลังสุดเขากินตังอินเตอร์มิลานไปได้สี่ครั้งอินเตอร์มิลานกินตังยูเวนตุสไปได้หนึ่งครั้งและคู่นี้เจอกันห้านัดหลังสุดจบสกอร์ต่ำไปสี่ครั้งสกอร์สูงหนึ่งครั้งครับฟอร์มสิบนัดหลังสุดรวมทุกรายการของยูเวนตุสนะครับชนะไปแปดเสมอไปหนึ่งแพ้ไปอีกหนึ่งเข้าวินไปเจ็ดจบเกมสูงไปสามเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะเวโรนามาหนึ่งต่อศูนย์ส่วนเกมเยือนล่าสุดนะครับเป็นการบุกไปเอาชนะอินเตอร์มิลานมาหนึ่งต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นนะครับบุกไปเอาชนะไฟบวกมาสองต่อศูนย์ครับ ฟอร์มสิบนัดหลังสุดรวมทุกรายการของอินเตอร์มิลานนะครับชนะไปสี่เสมอไปสองแพ้ไปอีกสี่เข้าวินไปสี่จบเกมสูงไปสองเกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้ฟลอเรนติน่ามาหนึ่งต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นนะครับเปิดบ้านแพ้ยูเวนตุสมาหนึ่งต่อศูนย์ครับ ฟอร์มการยิงประตูนะครับยูเวนตุสยิงไป สิบเก้า เสียไป หก ผลต่างบวก สิบสาม เฉลี่ยยิงได้ หนึ่งจุดเก้า ลูกต่อเกม ส่วนทางด้านอินเตอร์มิลานยิงไป แปด เสียไป หก ผลต่างบวก สอง เฉลี่ยยิงได้ ศูนย์จุดแปด ลูกต่อเกมครับ สิบเอ็ด ตัวจริงของทางเจ้าบ้านยูเวนตุสนะครับ หลักๆก็จะมีมานูเอล คาโรเตลลี่ครับ อาคาดิอุส มิลิก และก็มอยเซคีนครับ ส่วนทางด้านอินเตอร์มิลานนะครับ หลักๆก็จะมีลาตาโร มาติเนส ลูกากู และก็มาเซโล โบโซวิชครับ เราไปดูกันที่เงื่อนไขของทางธุรกิจเกมนี้กันสักนิดนึงนะครับแฮนดิแคปก่อนไหลราคาบนให้ยูเวนตุสต่อไปปอปอราคาสองอยู่ที่ครึ่งลูก สูงต่ำราคาบนอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่ง ราคาสองอยู่ที่สองลูกครับ อินเตอร์มิลานฟอร์มกำลังย่ำแย่ครับ สองนัดติดยิงใครไม่ได้มาสามเกมแล้วครับ นัดนี้ต้องมาเยือนก่อนด้วยยูเว่สถานการณ์ดีกว่าเยอะครับ พวกเขาเก็บชัยชนะมาห้านัดติด โดยไม่โดนยิงมาสามเกมซ้อนครับ Head to Head สองเกมหลังก็เอาชนะงูใหญ่ได้ทั้งหมด นัดนี้น่าจะย้ำแค้นได้อีกรอบครับ ขอเลือกต่อไปที่ยูเว่ในเรทปอปอฟันธงยูเวนตุสเอาชนะอินเตอร์มิลานได้หนึ่งต่อศูนย์จัดไปครับ คู่ที่สองเราไปดูกันที่ลีดส์ยูไนเต็ดพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ คู่นี้คิกออฟกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าตามเวลาบ้านเราครับ คู่นี้เป็นการเตะกันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ปัจจุบันเจ้าบ้านลีดส์ยูไนเต็ดอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด ของตารางครับ ลงเล่นไปแล้ว ยี่สิบแปด นัด ชนะไป หก เสมอไป แปด แพ้ไป สิบสี่ เก็บได้ ยี่สิบหก แต้ม ค่าเรทอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้าน นอตติงแฮมฟอเรสต์ นะครับ อยู่อันดับที่ สิบห้า ของตารางครับ ลงเล่นไปแล้ว ยี่สิบแปด นัด ชนะไป หก เสมอไป เก้า แพ้ไป สิบสาม เก็บได้ ยี่สิบเจ็ด แต้ม ค่าเรทอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เกมในบ้านลีดส์ยูไนเต็ดเล่นไปแล้ว สิบสาม นัดครับ ชนะไป สี่ เสมอไป ห้า แพ้ไปอีก สี่ ค่าเรทอยู่ที่ สามสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้าน นอตติงแฮมฟอเรสต์ นะครับ เล่นเกมเยือนไปแล้ว สิบสาม นัดครับ ชนะไป หนึ่ง เสมอไป สาม แพ้ไปอีก เก้า ค่าเรทอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ Head to Head ห้านัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับ เป็นทางฝั่งฟอเรสต์ที่เอาชนะไปได้ สาม ครั้ง เสมอกัน สอง ครั้ง ลีดส์ยูไนเต็ดไม่เคยเอาชนะได้เลยครับ เกมล่าสุดนะครับ เป็นทางฟอเรสต์เปิดบ้านเอาชนะลีดส์ยูไนเต็ดมา หนึ่งต่อศูนย์ ส่วนเกมล่าสุดในบ้านลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ ย้อนไปเมื่อปี สองพันสิบเก้า คู่นี้เสมอกัน หนึ่งต่อหนึ่ง และก็แน่นอนครับ ห้านัดหลังสุดฟอเรสต์กินตังลีดส์ยูไนเต็ดไปได้ ห้า ครั้งเลยครับ คู่นี้เจอกัน ห้า นัดหลังสุดนะครับ ส่วนใหญ่จบสกอร์ต่ำไป สี่ ครั้ง สกอร์สูง หนึ่ง ครั้งครับ ฟอร์ม สิบ นัดล่าสุดรวมทุกรายการของลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ ชนะไป สอง เสมอไป สอง แพ้ไปอีก หก เข้าวินไป สี่ จบเกมสูงไป สี่ เกมล่าสุดนะครับ บุกไปแพ้อาร์เซนอลมา สี่ต่อหนึ่ง ส่วนเกมล่าสุดในบ้านนะครับ ตอนนั้นเปิดบ้านเสมอกับไบรตันมา สองต่อสอง ก่อนหน้านั้นนะครับ เปิดบ้านเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันมา หนึ่งต่อศูนย์ ครับ ส่วนทางด้าน นอตติงแฮมฟอเรสต์ นะครับ ฟอร์ม สิบ นัดหลังสุด ชนะไป หนึ่ง เสมอไป สาม แพ้ไป หก เข้าวินไป สอง จบเกมสูงไป ห้า เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับวูล์ฟแฮมป์ตันมา หนึ่งต่อหนึ่ง ส่วนเกมเยือนล่าสุดนะครับ บุกไปแพ้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์มา สามต่อหนึ่ง ก่อนหน้านั้นนะครับ บุกไปแพ้เวสต์แฮมยูไนเต็ดมา สี่ต่อศูนย์ ครับ ฟอร์มการยิงประตู สิบ นัดหลังสุดนะครับลีดส์ยูไนเต็ดยิงไป สิบ เสียไป สิบเจ็ด ผลต่างลบเจ็ด เฉลี่ยยิงได้ หนึ่ง ลูกต่อเกม ส่วนทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับยิงไป เจ็ด เสียไป ยี่สิบ ผลต่างลบสิบสาม เฉลี่ยยิงได้ ศูนย์จุดเจ็ด ลูกต่อเกมครับ เราไปดู สิบเอ็ด ตัวจริงของทางเจ้าบ้านลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ หลักๆนะครับก็จะมีโรดริโกเมเรโน มาร์คโรคา และเวสตันแมคแคนนี่ครับ ตัวเจ็บหลักๆก็จะมีอดัมฟอร์ซอครับ สจวตดัลลาส ไทเลอร์อดัม ส่วนทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ ตัวหลักๆก็จะมีมอร์แกนกิฟไว้ครับคริสคูคูยาเต้ และเลโมฟรอยเวอร์ครับ ส่วนผู้เล่นเจ็บก็จะมีคริสวูดครับ วิลเลียนโบรี่ และไลอันเยสครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่เงื่อนไขของทางธุรกิจเกมนี้กันสักนิดนึงนะครับ ซึ่งเกมนี้แฮนดิแคปก่อนไหลราคาบนให้ลีดส์ยูไนเต็ดต่อไปที่ครึ่งลูก ราคาสองอยู่ที่ครึ่งควบลูก สูงต่ำราคาบนอยู่ที่สองลูกครึ่ง ราคาสองอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งครับฟอเรสสถานการณ์ย่ำแย่ทั้งผลงานและสภาพทีม หนึ่งในนั้นก็ออกไปโดนเวสต์แฮมทีมท้ายตารางทุบออกมาเละเทะ สี่ต่อศูนย์ ครับ ซ้ำตัวเจ็บเกือบ สิบ ราย มองแล้วสภาพโดยรวมคงไม่กระเตื้องครับ ส่วนลีดส์ยูไนเต็ดครับ ผลงานก็ไม่ได้สู้ดีสักเท่าไหร่ครับ เมื่อชนะไปได้แค่ สอง เกมตลอด สิบห้า นัดหลัง และแพ้ไปถึง แปด แต่ถ้านับเฉพาะเกมเย้าเขายังพอมีจุดขายครับ เมื่อเสียท่าครั้งเดียวตลอด ห้า แมตช์หลังสุด แถมเสียท่าทีมแข็งแกร่งอย่างแมนยูเท่านั้นครับเชื่อว่าการกลับมาเล่นในถิ่นเจอเจ้าป่าที่มาตรฐานไม่ค่อยห่างกับยุงทองสักเท่าไหร่ครับ ที่ตัวผู้เล่นพร้อมกว่าบวกกับสถิติในบ้านที่เหนียวแน่น จะเบียดเก็บสามคะแนนสำคัญไปได้แน่นอนครับ ขอเลือกต่อลีดส์ยูไนเต็ดในเลทครึ่งลูก ฟันธงลีดส์ยูไนเต็ดเอาชนะฟอเรสต์ได้ สองต่อหนึ่ง จัดไปครับ เราไปดูกันที่เชลซีพบกับลิเวอร์พูลครับ คู่นี้เป็นบิ๊กแมตช์ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ คู่นี้ลงเตะกันในเวลาตีสองตามเวลาบ้านเรานะครับ ปัจจุบันเจ้าบ้านเชลซีตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางครับ แข่งไป ยี่สิบแปด นัด ชนะไป สิบ เสมอไป แปด แพ้ไปอีก สิบ เก็บได้ สามสิบแปด แต้มค่าวิเลตอยู่ที่ สามสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้านลิเวอร์พูลอยู่อันดับที่ แปด ของตารางครับ แข่งไป ยี่สิบเจ็ด นัด ชนะไป สิบสอง เสมอไป หก แพ้ไป เก้า เก็บได้ สี่สิบสอง แต้มค่าวิเลตอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เกมในบ้านเชลซีลงเล่นไปแล้ว สิบสี่ นัดครับ ชนะไป หก เสมอไป สี่ แพ้ไปอีก สี่ ค่าวิเลตอยู่ที่ สี่สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้านลิเวอร์พูลเล่นเกมเยือนไปแล้ว สิบสี่ นัดครับ ชนะไป สาม เสมอไป สาม แพ้ไปอีก แปด ค่าวิเลตอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ สถิติการพบกัน ห้า นัดหลังสุดนะครับ คู่นี้เสมอกันทุกนัดเลยครับ เกมล่าสุดนะครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านเสมอกับเชลซี ศูนย์ต่อศูนย์ และฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่าเป็นทางฝั่งเชลซีนะครับ ห้า นัดหลังสุดเขากินตังลิเวอร์พูลไปได้ สี่ ครั้งลิเวอร์พูลกินตังเชลซีไปได้ หนึ่ง ครั้ง และคู่นี้เจอกัน ห้า นัดหลังสุดส่วนใหญ่จบสกอร์ต่ำไป สี่ ครั้ง สกอร์สูง หนึ่ง ครั้งครับ ฟอร์ม สิบ นัดล่าสุดรวมทุกรายการของเชลซีนะครับ ชนะไป สาม เสมอไป สาม แพ้ไปอีก สี่ เข้าวินไป สอง จบเกมสูงไป สอง เกมล่าสุดนะครับเปิดบ้านแพ้แอสตันวิลล่ามา สองต่อศูนย์ ส่วนทางด้านลิเวอร์พูลนะครับฟอร์ม สิบ นัดล่าสุดรวมทุกรายการชนะไป สี่ เสมอไป หนึ่ง แพ้ไปอีก ห้า เข้าวินไป สี่ จบเกมสูงไป สี่ เกมล่าสุดบุกไปแพ้แมนซิตี้มา สี่ต่อหนึ่ง นึ่ง และก่อนหน้านั้นนะครับบุกไปแพ้เรอัลมาดริดมา หนึ่งต่อศูนย์ ครับฟอร์มการยิงประตู สิบ นัดหลังสุดนะครับเชลซียิงไป เก้า เสียไป สิบ ผลต่างลบหนึ่ง เฉลี่ยยิงได้ ศูนย์จุดเก้า ลูกต่อเกมส่วนทางด้านลิเวอร์พูลนะครับยิงไป สิบหก เสียไป สิบสี่ ผลต่างบวกสอง เฉลี่ยยิงได้ หนึ่งจุดหก ลูกต่อเกมครับ สิบเอ็ด ตัวจริงของทางด้านเชลซีนะครับหลักๆก็จะมีเอ็นโกโลกองเต้ครับเอนโซฟาร์นันเดสครับไคฮาเวิร์ดเจาฟิลิกครับส่วนตัวเจ็บนะครับเมสันเมาส์ครับลาฮิมสเตอร์ลิงเตียโกซินวาครับส่วนทางด้านลิเวอร์พูลนะครับสิบเอ็ด ตัวหลักๆก็จะมีโมฮัมเหม็ดซาร่าครับดาวินนูเยสฟาบินโญครับจอร์แดนแฮนเดอร์สันส่วนตัวเจ็บหลักๆนะครับเตียโกคันทาร่าครับโจโกเมสและนาบี้เกต้าครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่เงื่อนไขของทางธุรกิจเกมนี้กันสักนิดนึงนะครับเกมนี้แฮนดิแคปเปิดราคาบนมาเป็นเลทเสมอครับราคาสองให้เชลซีต่อปอปอสูงต่ำราคาบนอยู่ที่สองลูกครึ่งราคาสองอยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามครับเชลซีกลับมาลูปเดิมอีกครั้งหลังแพ้คาบ้านให้กับวิลล่ามาสองต่อศูนย์ทำให้เกรแฮมพอตเตอร์ต้องตกงานในที่สุดครับส่วนลิเวอร์พูลก็เพิ่งชอกช้ำมาหลังโดนแมนซิตี้ถล่มไปสี่ต่อหนึ่งนับเป็นความพ่ายแพ้เกมเยือนนัดที่แปดในซีซั่นนี้เลยนะครับวันนี้จัดว่าเป็นสองทีมที่อาการหนักมาเจอกันครับผลงานการแข่งขันนัดนี้ออกได้ทุกหน้าขึ้นอยู่ว่าใครจะเด็ดขาดและใครจะพลาดน้อยกว่ากันครับแต่ช่วงหลังสองทีมนี้กินกันลงยากครับมุมเสมอเปิดกว้างดังนั้นลองดีกว่าครับขอเลือกลองลิเวอร์พูลในเลทเสมอฟันธงคู่นี้เสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งจัดไปครับ และก่อนจะปิดคลิปกันในวันนี้เราก็มาสรุปกันอีกทีนึงนะครับคู่แรกต่อยูเว่ปอปอครับคู่ที่สองต่อลีดส์ยูไนเต็ดครึ่งลูกและคู่ที่สามเลือกลิเวอร์พูลในเลทเสมอครับและขอฝากขอย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าทัศนะที่ให้ไปเป็นเพียงแค่การเอาข้อมูลเอาสถิติต่างๆมาพิจารณาความน่าจะเป็นหรือทิศทางของเกมเท่านั้นนะครับซึ่งไม่มีอะไรการันตีได้เลยว่าจะถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนรับฟังแล้วรู้สึกว่าคู่นี้ตรงใจก็จัดหรือถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าคู่นี้ขัดใจก็สวนได้ตามอัธยาศัยเลยครับ และสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ